โอ้โอ้โอ้ยมันสิแตกให้มันแตกใช่ไหม ปอกล็อกปอกล็อกอยู่นี่แหม
สวัสดีครับคุณแม่ครับผ
บ่ได้มีเท้าไก่ติ
ม ไม่มีไม่มีนะครับ
ไม่มีเท้าไก่เราทำย่อมๆใช่ไหม
กินแบบง่ายๆเลยครับ
อ๋อพี่น้อง
แบบเร่งแบบรีบพี่น้องครับสวัสดีครับคุณแม่สุภาพครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
มื้อนี้เข้าบ้านนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวมาเฮ็ดอาหารอยู่ครัว
อืม
จักหน่อยช่วงเฮาเข้าบ้านเฮาก็เฮ็ดตลอดล่ะครัวลำเพลินเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็จมอยู่ดอกว่าครัวลำเพลินเดี๋ยวนี้
อืม
คนบ่ค่อยเบิ่งย้อนหยังเราบ่เฮ็ดกับข้าวพะนะ
ว้าย
เราไปแล่นถ่ายแต่นำลูกนำเต้า <laughs> ลางมื้อข่อยแล่นเมื่อยข่อยก็มานอน3 ทุ่มนี่ข่อยบ่ายพระแล้วข่อยก็นอนแองแลงเลยมื้อคืนเฮือนข่อยบ่ไปถ่ายนำเขาข่อยให้อันคนติดตามไปถ่ายได้จักคลิปบุ
ครับธรรมดานะครับช่วงเดี๋ยวมันเป็นน้ำกระแสนะครับกระแสได้ไม่แห้งเอากระแสไปก่อนครับ
มันฮ้อนมันฮ้อน
ครับ
บัดนี้ก็คุณแม่ก็นอนเปิดแอร์เย็นเฉยๆ
ในรถคุณแม่บ่ครับมีแอร์บ่
เอานุ่มโจแอร์นั่นนี่แอร์ที่บักโกโดมีนั่นน่ะ
โอ
เอามาตั้งไว้หั่นแล้วก็
้
มันมีอันท่ออากาศนั่นน่ะ
ครับ
มันเอามาให้เย็นๆแม่ก็เลยเปิดในแอร์
เออ
เวลารถแล่นก็เปิดแอร์รถเวลาอันนี้ก็เปิดแอร์
ไม่มีเมนูอย่างครับคุณครับ
เอาก็ยังมาอัน ข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวปุ้นกินย่อมๆพี่น้อง เนี่ยจักหน่อยกินแล้วก็สิอาบน้ำอาบในก็สิเดินทางประมาณบ่าย 3พุ่นละมั้งสิบ่าย ประมาณบ่าย 3 โมงพุ่นละ
ไปพ่ออยู่ไสครับสวัสดีครับคุณแม่
มันไม่ไกลว่าปี
วาปีปทุมเนาะวันนี้
กุมภาวา
สาวน้อย
โอ้ว่าปีปทุม
เพชรบ้านแพงนะครับ
ว่าปีสารคาม
โอ้เดินสายดีขนาดว่ามีวันหยุดครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด
เดือนนี้ก็เต็มเดือนนี่
เต็มเดือนอาญะเลย
พฤษภาแต่ว่ามิถุนานี่ยังไม่รู้ว่าจะยังไง
แต่ว่าเห็นหนุ่มโจลงใน Facebook เลยไปว่าไปที่ไหนก็คนแลนสไลด์ตลอดเนาะเต็ม
คนหลายตลอด
ดีใจน้ำเจ้าภาพเพิ่นอยู่ครับ
มันเป็นน้ำช่วงนี้คืออุ๋งอิงอะล่ะ
ครับผม
ขอแนวปรุงเนี่ยจ้ะขอแนวปรุง
นางเอกไม่เป็นไรครับพานครับนางเอกไม่ครับ
นางเอกไม่กะโอเคอยู่ออมแอมออมแอมก็ได้มาว่าย่าทุกมื้อนั่นแหละ
เอาแม่นบอก ปานางฟ้าเนาะ
ก็มาว่าย่าทุกวันนั่นแหละ
ปานางฟ้าครับพี่น้องสวยงาม
พี่น้อง
ตามท้องเรื่อง
อันนี้ว่าแม่นหยังนี่แป้งนัวดิ ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยตาม
เอาปลาร้าปากแดงใส่เอาใส่หรอบอก
ยังอยู่ใส่ล่ะ
ปลาร้าปากคนปลาร้าปากแดงอยู่ไหนคน
ยังไม่เอามาเหรอ
ยังไม่เอามา
ลืมเหรอ ลืมคราวพี่น้องเฮ็ดข้าวเดียวก็ได้กินดอกพี่น้องค่ะ
ฝีมือประโตครับพี่น้องเฮ็ดจังไดก็แซ่บคือเก่าครับน้ำยาขนมจีนคุณแม่
บ่ได้ยาก กินแล้วก็สดไปเห็นแล้วแล้วก็เฮ็ดสดไปสดมันแล้วก็แล้วบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดหลวงดอกกินประมาณ 3-4 คนนี่แหละพี่น้องค่ะ
สูตรแต่ละสูตรบางเทื่อก็บ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะบางเทื่อก็ใส่ปลาแห้งแหน่
ปลาแห้งบ่มีมื้อนี้ปลาแห้งก็บ่มีตีนไก่ก็บ่มี
ใส่ตีนไก่แหน่ใส่ลูกชิ้นเออ
มันเฮ็ดกินดูอยู่วงก็เฮ็ดกินดูหมู่บ้านเขาก็เฮ็ดกินนี่
อันนี้
มื้อนี้ก็เลยคิดพ้อคุณแม่เข้าบ้านก็เลยคิดพ้อก็เลยมาเฮ็ดสู่ป้าหน่อยกับลุงโตกิน
ครับผม
เพราะว่า
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ต่างคนต่างไป บ่ได้เห็นกัน
แม่นครับ
บ่ได้มากินข้าวนำกันโดนแล้ว
ครับ
แต่ว่าสิไปเฮ็ดผมก็เลยสิบ่ได้ไปดอกมันสิสวยมันสิค่ำก่อน
บ่ทัน
เออ
มาบรรลุพุ่นละลำแล้วมันก็ไกลอยู่สองสามมื้อ
เมื่อใดจะได้หยุดบ่เนี่ย
สาวเอง
สองสามมื้อเดี๋ยวมันก็นั่น
เดือนหน้า
เขย่าเขย่าขึ้น
เดือนหน้าก็เต็มเดือนเดือนนี้ก็เต็มเดือนโอ้ย
เพราะเดือนนี้พฤษภาเต็มเดือนแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเดือนปิดวงเด้
อืม ปิดอยู่บ่ครับได้ปิดอยู่บ่บ่ได้ลงกรุงเทพบ่ปิดวงเนาะโอ้
ปิด คิดว่า สิมีคิวงานอยู่ อีกรอบนึงนะ
ครับผม
จะมีคิวงานอีกหนึ่งรอบ
ที่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าปากแดงพี่น้องครับ
ขาดบ่ได้คือปลาร้าปากแดงเด้อพี่น้อง
แซ่บครับใส่อันไหนแซ่บยามนั้น
แซ่บเสย คันบ่แซ่บก็บ่ต้องเอิ้นว่าปากแดง
อืม <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอันนี้ก็อันนี้
เก่งด้วยนะครับเนี่ย งานทุกวันนี่ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยออกงานทุกวัน
แข็งแรงฟ้อนได้คือเก่าพี่น้องฟ้อนได้คือเก่า
โอ้ สุดยอด
ฟ้อนม่วนคือเก่า
แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าเนี่ยไปแต่ละงานเนี่ยเห็นคุณแม่ลงคลิปเนี่ยมีแต่แต่งตัวสวยๆทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องแขกมาหาทุกวันเลยนะทุกวันนี้เนาะ
ป๊าดเจ้าสิว่าหยังข่อยนี่บ่ธรรมดานี่ข่อยคักกว่าดาราพุ่นเด้ ออกไปหน้าเวทีนี่ไปถือกล้องไปนี่คุณแม่สุภาพสวัสดีครับคุณแม่สุภาพสวัสดีครับ
<laughs> อ่า น่า น่านโอ้ย
<laughs> เฮาก็คักกว่าดาราพุ่นเด้เดียวนี่อีหลี
เพราะว่าจะไปมองไหนเหมือนคุณแม่
เออบ่ว่าจะไปไสบัดนี้มื้อวานก็ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่ปั๊ม
ครับ ครับ
บัดนี้ก็
ได้เวลายกได้เวลา
ได้มันบ่หลาย ถั่วแล้วก็สิใส่นี่เลยค่ะพี่น้อง
อืม
ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่ปั๊มค่ะ สวัสดีครับคุณแม่สุภาพผมเบิ่งทีมงานขอบตาดำไป <laughs> ทีมงานขอบตาดำ บัดนี้ มาขอถ่ายรูป
อืม
เว้ยเจ้าคือสิว่าข่อยเป็นดาราเนาะว่าซั่นดอก
อ่า
คักก็ดาราปานนั้นแล้วว่า
ครับ
คักก็ดาราว่าซั่นผมเบิ่งตลอดเบิ่งคลิปโจกับเบิ่งคลิปคุณนายแม่ว่าซั่น โอ้ยเนาะซั่นดอกว่า เอาขึ้นหน้าข่อยสิเฮ็ดจังไดเจ้ามาเฮ็ดให้
ป้าหน่อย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 
มาเดี๋ยวคุณแม่ถือก็ได้
เทแล้วบอกคุณแม่
ขวดเลยขวดลง มันหนักกระทะ เอาเดี๋ยวมันก็เดือดก็ได้กินจ้ะอย่างนี้มันไม่ได้มากมายเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดตีนไก่เท้าไก่นี่เฮาก็ต้มตีนไก่แล้วเรียบร้อยเปื่อยๆแล้วเฮาก็เอามาใส่น้ำกันโลดบ่ได้ยากหรอกพี่น้อง ปลาย่างก็บีใส่บีใส่ข้าวเดือดเดือดก็ได้กินมันไม่ยากดอกเด้
ใบมะกรูดก็จะใบมะกรูด
ใบมะกรูดลูกโดด
พอแล้วเนาะ
นะก็ดู
เบิดละทีลูกโดด ลูกโดดรู้สึกไหม
ไม่มีเห็นแต่ต้น
อ๋อแสดงว่าเขา รีบรับเบิดแล้ว
นะครับ
เอาพี่น้องหลังจากที่เฮาใส่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหลายได้เฮ็ดพอดีเฮ็ดพอธรรมดา
น้ำพ่อเหรอครับ
เฮ็ดสักนี่แหละเฮ็ดพอกินนี่แหละ เฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด
เออทำนี่ละโอ้แต่นี่ก็บักหลายแล้ว แต่นี่ก็หลายแล้ว
รอให้เดือดก่อนพี่น้อง
ครับ
เดือดแล้วก็หั่นหอมหั่นหยังใส่ ซีมซีมซีม
ทั้งพี่ก็สิเป็นผักหญ้าครับผักหญ้าชาไทยครับกินง่ายๆครับตอนนี้
ผักนางอ่างหญ้า
เดี๋ยวไปเอากระถินให้
มีใบผักติ้วกระถินแล้วก็อันนี้นะครับผักพายครับยังไงครับ
เดี๋ยวไปเอาปลากระถิน
ผักติ้ว
ครับ
ลงรถแต่ละหมองนี่ก็โอ้ยค่ะก็ดาราพี่น้องเอ้ยเหลียวไป
ครับ
ผู้ใดกันคุณแม่สุภาพตัวนี่ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
จำได้เลยเนาะ
<laughs> ออกไปหน้าเวทีก็มีแต่ผู้ขอถ่ายรูปหมู่บ้านมี3คนผู้หนึ่ง66ปีผู้หนึ่ง67ปีผู้หนึ่ง65ปี
อืม
อยากมาเป็นเพื่อนสาวพะนะ เห็นคุณยายแม่
บ่ เอาอันที่ว่างานเมื่อกี้บ่ได้ไปงานนั้นเพื่อนสาวคุณแม่บ่ครับ
บ่ค่ะบ่ได้ไปมีแต่นุ่มโจไป
อ๋อ
แม่ยายนกน้อย
ครับ
พ่อหลอดนะนุ่มโจไปกับอุ๋งอิง
เออ
เพราะว่าเขาไปแบบด่วนๆแหมก็เลยบ่ได้ไปนำเขา
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง
แสดงว่าหน้าคุณแม่ติดแล้วครับเขาเบิ่งติดกระแสนะคือว่าเห็นปุ๊บจำได้ว่าเป็นคุณแม่สุภาพนะ
เห็นปึ๊บ แม่นเห็นปึ๊บจะได้ออกไปหน้าเวทีเนี่ยออกไปหน้าเวทีที่ไปทักทายพี่น้องหน้าเวทีทุกมื้อยามมื้อแลง5-6 โมงแลงเขาเจ้าสิเห็นเขาเจ้าสิโอ้แม่สุภาพนี่สวัสดีครับถ่ายรูป
อืม ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
โอ้
โอ้ยข่อยค่ะก็ดาราเนาะสำหรับ
<laughs>
ว่าเจ้าก็ซ้ำดาราตัวแม่พะนะเขาว่า
บ่มีอันรายการดังๆเชิญไปออกรายการทีวีเลยบ่ครับ
บ่
ยังทันมีบ่
เฮาก็บ่เป็นปานนั้นดอกอันนี้เฮาก็อยู่ส่วนของเฮา
<laughs> ว้าย แม่คนดังนะครับเนาะแม่คนดังครับ
ซุปตาเนาะ
แต่ว่าน้องโจก็เห็นว่าไปออกรายการหลายรายการอยู่เนาะกับน้องหญิงเนาะ
อันนั้นเขามันวัยรุ่นก็ให้เขาไปออกอันนี้เฮาก็เฒ่าแล้วเฮาก็อยู่ตามเฒ่าเฮานี่ล่ะ
อืม
มันก็อยู่ในอีก ส่วนหนึ่ง
อืม
อยู่ในอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
อยู่ตามเฮานี่ล่ะคนก็มันก็ดีใจอยู่ดอกว่าเราคนรู้จักเราทั่วโลก
เมื่อใดอันปาล์มหน้าสีออกกัน YouTube เนี่ยเขาคือกระแสแต่ละคนมันคือกันแต่ละช่องมันคือหลายปาล์มหน้าบ่เฮ็ดนำเขาจักช่องเนี่ยบ่
บาอำนาจเพิ่นว่ารอฤดูกาลหน้าพะนะ
โอ้
ฤดูกาลนี้มันสิเบิดแล้วเพิ่นว่าฤดูกาลหน้าให้คิดเบิ่งก่อน
รอรอรอ เออ
โหเฮ็ดโลดนะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วคนติดตามแสนเขาเดียวนะแสน
บ่ทันได้อาบน้ำเด้พี่น้องอ่ะหน้าแต่งหน้า
อ่านี่นะคือออร่านะขนาดยังบ่อาบน้ำนี่นะ
ทันได้อาบ บ่ทันได้อาบน้ำดิ
อืม
ฮ้อนหน้าแลหน้ากำเบิดแล้ว
ไปงานเนี่ยคุณแม่กินข้าวจักเวลาเลยสองละคาบเดียว
คือตอนเช้าคือประมาณ 11 โมงเช้าหรือว่าเที่ยง กินตอนเช้ายามมื้อแลงก็ไปฮอดงาน
อืม
5-6 โมงก็จังทุ่มหนึ่งได้กิน
อืม
วันละ2 ครั้ง
วันละสองครั้งเลย
เฮาก็กิน ผลไม้รากไม้กินอยากหยังกะ ช่วงนี้ก็เฮโรบอยแล้วน้ำเฮโรบอยแล้วร้อนๆ
ครับ
ขนาดบ่ค่อยกินเย็นแม่ก็ยังต้องกินเพราะว่ามันร้อน
ร้อนเนาะเออ
ใส่น้ำแข็งใส่แก้วแล้วก็เฮโรบอยซื้อไปไว้ประจำ
ครับ
กิน เดือดแล้วพี่น้องซีมซะก่อน
นั่นนะพี่น้อง โอ้ อุบๆนะครับ
อุ๊
เบื้องหน้าตาก็ได้แซ่บบ่แซ่บซิมมันได้
ซ้ำ ไปอยู่พุ่นหมู่บ้านแม่ยายนุ่ยแล้วก็เฮ็ดแต่ว่าแม่ก็บ่กินจักคำเด้
<laughs> เอา
บ่กินบ่อยาก
บ่อยากครับ
บ่กินจักติวบ่ซีมจักคำเลย ข้าวปุ้นหลายๆก็ได้
ครับ
มื้อนี้ยังได้คิดอยากกันเลย
โอ้
มื้อนี้คิดอยากก็เลยว่า
เอาพอดีเป็นบุญปากลุงตู่กับป้าหน่อยพร้อมครับโอ้แซ่บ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 
พอดีกับลุงตู่กับป้าหน่อยอยู่บ้านก็เลยโทรเรียกมาทำ
ครับผม
ถ้ามีเวลาก็จะพาไปสระผมแต่วันนี้ไม่มีเวลา
ครับ
มันจะจ้อ
เวลามันน้อยแล้วอืม
เวลามันน้อยเดี๋ยวโอกาสหน้า
ครับผม
ลุงตู่ก็อยู่บ้าน ตอนนี้ก็ไม่มีงานไม่เพชรลำเพลิน
เดือนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่เหลืออีก3งานนะครับ
เออ3-4งานมันก็ใกล้จะปิดวงแล้ว
ครับมันก็จะปิดลงแล้ว
ถ้าหมดงานก็คือปิดวง
เห็นใน พยาบาลว่าจากลงกรุงเทพเขาก็ติดต่อไปแต่ว่ามันไม่พร้อมนะ
โอ้ยอย่าไปเถอะ
ก็เลยว่าเอาไว้ฤดูกาลหน้าดีกว่า
ฤดูกาลหน้าอย่าไปในช่วงนี้บ่ต้องไปดอก
เออ
คันสาวน้อยไปเนี่ยบ่ว่าแล้วช่วงนี้กำลังฮอตอุ๋งอิ๋งเนาะแต่ว่าคณะอื่นน่ะก็บ่รับประกันคือกัน
อืม แม่นครับ มันมีอันแนวดึงดูดเขาเนาะ
แม่น
เขาเบิ่งมาดูแล้วอันเก่าอันเก่าน่ะ
ก็ฤดูกาลหน้าจั่งไปสู้
แม่นครับ
มื้อคืนก็พ้อท่านตะวันอยู่นี่พ้อสายตะวันซุ่มจัด
โอ
คุยกับเราอยู่
้ โอ้ ทานตะวันฟาร์ม
ใช่
นะครับ นัว
ไม่นัว โอ้หวานโอ้อันเผ็ดแท้ โอ้ปลาหน่อยตำแจ่วใส่เผ็ดได้นี่
<laughs> ว่าพริกแห้งใส่พริกแห้งใส่ไม่เยอะนั่นแหละครับ
นั่นแล้ว ลุงตู่ใส่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
มัน
ถุงละ5 บาท
มันเผ็ดมันเผ็ด
บอก
พอแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
มาพี่น้องมาพี่น้องโอ้ หอมหอมหอมแล้วไม่ห้วยแล้วครับพี่น้อง
คือช่วงนี้ก็ คณะใดก็สิเริ่มปิดวงทยอยปิดวงแล้วล่ะเพราะว่ามันก็งานห่างเนาะ
ครับ
บัดนี้เพชรลำเพลินก็สิมีงานแหน่ พอไปแล้วก็ เราก็สิ มีงานมีการโทระโอ้ ช่วงนี้ก็สิเจ้าภาพ เพิ่นก็สิไปรับงานเรื่อยๆอยู่ดอกติ
แม่นครับเพราะว่าฤดูกาลหนาวงานหลายนะเพิ่นว่าครับ
ไปรับ เพราะว่าหยังว่าติเห็นน่ะว่าเจ้าภาพโทรมา ซุมื้อเด้
ครับ
เจ้าภาพโทรมาสิติดต่อนะ สิติดต่องานปีหน้าแหม
แม่นครับ
ก็ถือว่าบ่ธรรมดาอยู่เด้เราก็ดีอยู่อุ้ยลูกโดดไม่ต้องใส่หรอกพอแล้ว
ครับครับ
มันเผ็ดแล้วอ่ะ
เรียบร้อยพี่น้องง่ายๆสไตล์แม่สุภาพ10 นาทีได้กินเลยครับนี่ครับ
เรียบแล้วเรียบร้อย ค่ะ ไม่ยากเย็นอะไรเลย
อืม
ขออย่างเดียวให้ไฟแรง หม้อเดือดก็โอเคแล้ว
อืม พี่น้องสาวน้อยมาดีกับผู้ใดอยากไปเบิ่งตัวจริงกับผู้เด้อครับเด้อวาปีบ่อำเภอวาปีปทุมเนาะ
เสร็จแล้ว แม่น
จดจัดรอดยุ่มครับ
กุมภาวะปี
ฮะกลุ่มวาปีหรือยังก่อน
กุมภาวะปีทางปี
กลุ่มวาปีบ่แม่นอุดร
บ้านนี้หยังก่อบ้านเราเสือกูกวางสิแหม
บ้านเสือโกกบ่เอา
กุมภาวะปี
เอาโอเคครับพี่น้อง
แล้วแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
สมควรกันเวลาแล้วก็ได้คลิปนี้เอาเวลาคลิปไหนครับคลิปนี้เนาะ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังไลฟ์สด
ครับผม
เอาพี่น้อง
โพดโพบ่ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังมากันใหม่เพราะว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือผักที่จะกิน
ครับ
ผักที่จะใส่ แล้วก็เราก็ไปกินให้ไปเบิ่งคลิปกินเด้อพี่น้องเอา
ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังมากันใหม่โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มช่องครัวลำเพลินเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาฝากพี่ฝากน้องนะคะมื้อแรกเจอกันค่ะ
โพดโพหมกโม่หมกแตงจวดจาดฟาดบึ้ม อืม
จวดจวด จวดจาดฟาดบึ้ม
ครับผม สวัสดีคร
โพดโพบักัโม่บักแตง
บ
สวัสดีจ้า
ครับ
เอาไป